ไปมาผมถามหน่อย
โอ้โห
ลุงลุงผมจะบอกอะไรให้นะ
เป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้เข้ามาที่บ้านคุณยูโรนะฮะเข้ามาถึงในตัวบ้าน
หม้อใหญ่
ขอหม้อเบอร์สามสองดิ
ในครัวเลย
หม้อใหญ่จริง
บ้านนี้หม้อใหญ่
หม้อเบอร์สามสองเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะทำกับข้าวให้กินเหรอ
แค่นี้ก็จะมาผัดผักบุ้งไม่ค่อยไม่กิน
ไม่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 ผมจะทอดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไม่กิน เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนไหม โอ้ยเหม็นแก๊สละ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณยูโรให้น้องชายมาอยู่แล้วกินผักบุ้งทุกวันนี่นะ
เออ
เช้ากลางวันเย็น
เออ
รู้รู้สึกรู้สึกยังไงบอกเลยนี่เดี๋ยวเขาดูคลิป
เดี๋ยวก็จะว่าเดี๋ยวก็จะว่า เออ
เดี๋ยวคุณยูโรดูคลิป
เออเอานี่นี่นี่
พูด พูดพูดออกไปเลยตามความรู้สึกเลย
ๆเออ
ช่องผมรับประกัน ตัดออกทุกคลิป
ได้ทุกคำพูดใช่ไหม
เอาโอ้โหแกจะทำอะไรให้กินเนาะ
เป็นย่างแก๊สอ่ะ
โอ้โห
เอาเอาเอา
ติดละเย่
เป็นยังของเพื่อนบัดนี้
อุ้ยทำไม
ปลาหมึกให้ชิมนะ
เขาก็โอ้ยเราก็ไม่เคยใช้แก๊สแบบนี้
โอ้ยเขามีมัน
อันนี้ใช้แบต
ใช่เป็นแบบ
ใช้
ใช้ถ่าน
ถ่านไฟฉาย
ครับ
ติดอยู่ข้างล่างแล้วก็กดสตาร์ท
อื
อ๋อค่ะ
ม เป็นครัวแบบทันสมัย
อุ้ยมันโล่งเนาะลมเย็นเนาะ
ใช่
อืมดีเวลาทำกับข้าวก็ลมระบายออกไปเลย
ระบาย
ลุงจะโทร
ถ้าเป็นผมผมไม่มาเฝ้านะคุณยูโร ผักบุ้งก็ไม่ต้องไปเอาที่ไหนครับ ไม่ต้องซื้อตลาดครับ รอบบ้านมีหมดทุกมุม
เออ
ชะอมก็มีแต่เน้นผักบุ้ง
เออ เออ
คุณยูโรส่งมานะ น้องชายไม่มีตังค์ใช้แล้วตอนเนี้ย
เอาแล้
เออ
ว เอาแล้วลุง
ดูเนี่ย
น้องน้องชายพี่ยูโรบอกว่าเอาแล้วหาเรื่องให้กูแล้ว
ปกปกปกติปกติยังมีน้ำมันหอยผัดผักบุ้งไฟแดงกิน
ใช่
ตอนนี้หมดแล้วครับ น้ำมันหอยไม่มีแล้วเนี่ยเหลือแต่น้ำปลา
เหลือแต่น้ำตา
โอ้ผัดใส่น้ำปลา
เออ
น้ำมันหมูกับเบิร์ดแล้วลุงน้ำน้ำน้ำไอ้
มีอะไร
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู
ขาดมั้งบอกไว้บอกบอกบอกมีอะไรขาดบ้าง
จนเกลี้ยงขวด
ไม่กล้าไม่กล้าแล้ว
เป็นคนขี้เกรงใจพี่สาว
ค่ะ
เกรงใจพี่สาว
ว่าทำไมหม้อใหญ่จัง
กลัวพี่สาวไม่ให้อยู่
ทำไมมันมืดจังล่ะเสือ
หม้อใหญ่มากเลย
อืม
อ๋อ
ตะลึงเมื่อเห็นหม้อคุณยูโรเนี่ย
คุณยูโรต้องขำขี้แตกขี้แตนแน่เจอคลิปนี้
นั่น พักหม้ออีกแล้วเห็นไหมพักหม้อเหมือนผมอีกแล้ว
เออ
หม้อใหญ่
บ้านนี้หม้อใหญ่
บ้านนี้หม้อใหญ่เนาะ
หม้อใหญ่มากเลยดูหม้อ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
หัวเราะอย่างเดียวครับหัวเราะอย่างเดียว
โอ้ยใหญ่
อืมวันนี้เรามาเผาคุณยูโร
โอ้ทอดทอดปลาหมึก
นี่นะ
ตู้นะคะเนาะ
ทอดปลาหมึก
ดู
ครับผมใครใครจะมาแบบดูแล
ทอดหมู
คุณยูโรมาดูนี่
บ้าน
ขนาดทอดปลาหมึกให้ ให้ลุงช่างกินยังเอาน้ำเปล่าทอดเลย
เออ
เอาน้ำมันไปไหนนี่
น้ำมันหมด
ไม่มีน้ำมันหมดน้ำมัน
น้ำมันหมดน้ำมัน
น้ำมัน
หมด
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 เหลือหน่อยเดียว
โอ้ยหมดแล้วบาทเลยโอ้
โอ้ ย
ย
ดู FC
เออ
เอาซันไลท์ใส่ก่อนก่อนไหม
ฮะ
เอาซันไลท์ใส่ก่อนไหม
ไม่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 
กองเชียร์กองเชียร์
ไม่ไม่ไม่เหมาะมั้ง
กองเชียร์ดูนะทีมงานกองเชียร์เรา
โอ้น่าสงสารเนาะ
เออ
มาเฝ้าบ้านเขาลือหาดหลังร้อยล้านให้ กินผักบุ้งทุกวันน่ะ
เออ
ทำเหมือนเต่าเลย
เออ
บำรุงสายตา
สายตาดีขึ้นไหมครับสายตาดีขึ้นไหมครับ กินกินผัก
ช่วงนี้ไม่ค่อยใส่แว่นเท่าไหร่
ฮะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยใส่แว่นเท่าไหร่
เออ
บำรุงสายตาดีมากเนาะ
เออ หรือป้าดาจะกินมัน น้องชายคุณยูโรเอาไหมล่ะ กินผักบุ้งผักบุ้งทุกวันอ่ะ
อ๋อไม่ ฟัน ฟันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ
กินหมูตุน
เจ้าต้องพกบทยาเลยตาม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 แล้วล่ะ
ไม่ได้บอกกินน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหมูตุนดีกว่าใช่ไหม
โกรธไหม
อะไรครับ
โกรธไหมครับ
เริ่มจะโกรธแล้วตอนแรกไม่เท่าไหร่ตอนแรกไม่เท่าไหร่นะตอนนี้เริ่มโกรธแล้ว
ที่ ที่เราพูดเรื่องจริงของคุณยูโรนี่โกรธไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกพูดเลย
อ่ะ
ให้ชิมนะให้ชิม
อันนี้สุกแล้วเหรอครับ
ถูกแล้วครับ
โอ้โหทำเหมือนต้มมาเลยครับแป๊บเดียว
ร้อนเลยนะคะ
ถามจริงผมว่าให้น้องเขาทานดีกว่ามั้งน้องเขาจะได้มีแรงขับรถ นี่คุณยูโรดูนะ ใช้น้ำทอด
เอาจริงเหรอ
ปลาหมึก
จริงเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ลุงช่างก็ว่าไปเนาะไอ้กับเราก็อุตส่าห์จะเชื่อแล้ว
คือ
ใช้น้ำมันพืช
โอ้
หอมน่ารับประทานจังเลย
เอาทำไมมันไม่เหลืองล่ะคะทอด
น้ำออกจากปลาหมึกไงปลาหมึกสด
เออใช่ใช่ใช่น้ำออก
อืมน้ำมันออกจากปลาหมึก
อ๋อที่มันเหลวอ่ะมันเป็นน้ำที่มาจากปลาหมึก
คือปลาหมึกนี่แช่ แล้วมันจะนุ่ม
อ๋
อื
โอ
ม
อ
สูตร้ของสูตรของเพื่อนเอง
เออ จะนุ่ม
ครับ
มันจะไม่แข็ง
อ๋อมันจะไม่แข็ง
อืม
ปกตินะปลาหมึกถุงเนี้ยก็จะกินได้เป็นปีนะคุณยูโร แต่วันเนี้ยผมมาเขา
อืม
ต้องเอาให้หมดเลย
กัดฟันเขากัดฟันทอดให้กิน
ไม่ไม่ไม่ผมกะว่าเอามาฝากกันแหละ
เอาเหรอ
เอ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ขอบคุณ
โอ้
อ
ครับ
ให้ชิมดูสินี่สุดยอดเลยนี่
ย สุดยอดโอ้โห
คุณยูโร
ร้อนๆเลย ร้อนๆเลย
วันนี้เรากะว่ามันจะไปกินผัดผักบุ้งนี่ มันต่างกันไหมคุณยูโรดูดินะรสชาติก็คงจะต่างกันเนาะ
อืม
อันนี้ของลีครับของลีอาคิดไป
เอาชิมดูชิมดู
ให้เอาไปนู่นไม่ได้ให้
ให้ยกจาน
เอาไปหน้าบ้านครับไปหน้าบ้าน
ให้เอาไปนู่นไม่ได้ให้หยิบ
เออ
เออ
เอาไปนะหมดด้วย
มีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้า
ปลาหมึกจานเดียวดูสิโอ้
หกคน
ครับ
โหเยอะมาก
เอาน้ำ
โอ้หก
เลย
เรียบร้อย
คนปลาหมึกจานเดียวครับพี่น้อง
อุ้ย ลำอีหลี่เจแปนก็มีนะ
เออแคบหมู
โอ้ร้านนี้ก็เป็นลูกค้าประจำไหมนี่
อืมลูกค้ารายใหญ่
เรียกว่ามา หยอกเย้ามาแย่นะคะมาเอ่อสร้างความสนุกสนานนะคะ
ครับ
ไม่ค่อยได้
อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม
โอ้ห้องน้ำทำไมสวยจัง
นี่ห้องน้ำเอาที่บังไว้อันนี้
อ๋อเอาตู้โชว์บังห้องน้ำไว้นะฮะ
โอ้ห้องน้ำห้องน้ำ
แล้วก็
อืมอ่ะเดี๋ยว
นะมี
อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ
สองห้องนอนนะฮะ
มีสอง
ห้องน้ำ
อันนี้ก็ห้องน้ำเป็นห้องอาบด้วย
โอ้
อ่า เป็นห้องอาบน้ำ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำแบบชักโครก
ต้อนรับดีมากเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกสูตร
อ่ะพี่แอนชิมเลย
นี่ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะฮะ มีโต๊ะกับข้าวนะ
นะ
ใช่
ฮะ โต๊ะอาหารเนาะนะครับขอบคุณครับ
ครัวเราไม่ได้
ขอบคุณครับ
เอสชัย ครัวมานั่ง
นะต่อไปมุมนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับ
โอ้
อ่านั่งพักผ่อนนะฮะ
โล่งนะคะโล่งสะอาดมาก
ชมวิวชมสวนเนาะนะครับ
อันนี้ห้องโถงเนาะห้องโถง
ใช่
อืมนี่มุมนี้สวยนี่
ประมาณนี้นะคะ
มีโซฟาตัวใหญ่ๆสูงๆนั่งพักนะครับหรือไม่ก็มีเก้าอี้เก้าอี้บาร์เนาะนะฮะมีเก้าอี้บาร์ตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะนั่งก็นั่ง
เข้ามาก็เจอห้องโถงแล้วก็เจอห้องนะ แบบนี้ก็ดีนะ FC
นะมองออกไปนะโอ้สวยงามนะครับผม
นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะจ้ะอ่ะมานั่งข้างนอกเนาะลมเย็นๆจ้ะโอ้ผักบุ้งเต็มเลย
ครับ
นี่คือผักบุ้งนะฮะที่เราเก็บ
ผักบุ้งนะคะ
นู่นนู่นนู่นจากการเก็บ
ว้าดู
อ่ะนะฮะเดี๋ยวเดินออกจากนะบ้านเนาะนะฮะไป
ไป
อันนี้ป้าดาเก็บ
ชม นะบรรยากาศจากหน้าบ้านนะฮะ
อันนี้เสือกับปุ๊กเก็บใช่ไหม
บ้าน
เหรอ
เพราะว่ามาบ้านนี้ชัยวันนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้
ถูกนะ
โอ
ไปไหนเลยเนาะมาแล้วรีบกลับเลย
้ใช่ ผมก็อยู่กันแต่แบบนี้แหละอยู่
นี่นะคะ FC
ค่ะมันน่าอยู่มากเลยไม่
สวน
เขาลุงช่างผ้า
น่าหรอกว่าแม่ใจทำไม ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเพราะมาอยู่แล้วมัน
คุณอาจัก นะคะบ้านพี่ยูโรนะ
อยู่กับธรรมชาติเราก็
เนาะมันอยู่กับ
ใช่
จะมีความสุขเนาะ
ธรรมชาติแล้วมันน่าอยู่เนาะ
สบายสบายใจ
ตอนช่วง มันจะดีช่วงหน้าหนาว
เห็นความสีเขียว
ไม่มันก็อยู่แบบ
หน้าหนาวกับหน้าฝน
ขจี
เงียบๆด้วยเนาะมัน
เงียบก็ไม่ค่อยแต่ว่าเริ่มมีบ้านออกมาแล้วล่ะ
โอ้ดูพี่ที่เขาลงศาลาน่ะเขาล้างให้อย่างดีนะฮะ
เริ่มมีชาวบ้านออกมาทำบ้านทำอะไรกันละแถวๆนี้
ค่ะแต่มันก็เป็นบ้านสวนมันมันอยู่
อืม
ใช่ยังเป็นบ้านสวนอยู่
ห่างกันเนาะ มันไม่แออัดไงมันไม่
ครับ
ใช่ครับ
แออัดมันอยู่แบบนี้เจริญหูเจริญตาแล้วก็เป็นอยู่กับธรรมชาติ
โอ้ทีมงานบริษัทนี้ดูแลดีมากนะครับ
พ่อแม่ไปหลายวันเด็กๆลืมพ่อแม่หรือยัง
ผมว่ายัง
ยังไม่ลืมเหรอ
อืม
โอ้โ
ว่าใส่
ยังเงียบ
ห
คาถาให้
เงียบเงียบ
ปลาหมึกนะคะ
ลืมแล้ว
อามาชิมดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วน้ำลายหกเลยนะ FC
เขาอุตส่าห์ทอดปลาหมึกให้กินอาชิตประเดิมเร็ว
อืมยอดผัก
ฮะ
โอเคครับ
หน้าตาดี
บุ้งนะคะ
FC ก็เสร็จแล้ว
ที่สุดกินก่อน
นี่นะคะ
ชิดประเดิมเหรอ
อ่า
มา
FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
เนี่
มา
คลิปหน้า
ยเขามีหลักฐาน
ก็ได้เลยนะคะอ้าวหลักฐานนะคะชิดกินก่อนแล้วเด้อพี่น้อง
ตามด้วยนะครับ
นี่นะคะ มีปลาหมึกนะคะ
นะคะ ยอดผักบุ้งนะคะนี่ยอดผักบุ้งเนาะ
กินกับผักมึกผักบุ้ง
เอ้ ยยังมาทันได้ล่าง
บึ้ง บึ้งดิ
อืม
อ่ะนี่นะครับบรรยากาศจากบ้านสวนพี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะให้กำลังใจอย่าลืมติดด่านให้ด้วย
ยังกินยังไม่
แล้วก็ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ จากแอดมินไทเกอร์นะครับ ขอบคุณนะครับ จากเสือพาไป.